อ่าโอเค สวัสดีครับ ชาว HighEliteFX ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้มาพบกับผมครั้งแรกนะครับกับโค้ชก้อง นะหลายคน นะครับไม่เห็นผมอัปเดตอะไรเลยมานานมากนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวรอบนี้ครับเราจะได้มาเจอกันแล้วนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตตลาดเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับ ช่อง YouTube นะครับ ปกติจะเจอแต่อูเนาะอูจะมีเทคนิคมาปล่อยตลอดนะฮะแต่เดี๋ยว สักพักเนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยละนะครับ เดี๋ยวคุณจะได้เรียนเทคนิคจากผมนะครับ ก็เทคนิคของผมแอบกระซิบนิดนึงนะครับว่าเป็นเทคนิค นอกตำราเนาะเออนอกตำรายังไง เดี๋ยวเรียนแล้วจะรู้เองครับ เพราะโดยปกติแล้วผมจะสอนแค่ในกลุ่มเท่านั้นนะครับ เอ่อแล้วในกลุ่มก็โดยปกติแล้วก็เอ่อผมจะใช้เทคนิคที่เป็นเป็นเฉพาะตัวผมเอง นะ ก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับ ส่วนของอัปเดตตลาดนะ ผมก็จะใช้เรื่องของตัว Demand Supply มาอัปเดตครับทุกคน เพราะว่ามันง่าย ง่ายที่สุดแล้วโดยที่คุณจะต้องไปรอ เข้ากันนะครับ เดี๋ยวยังไงตรงนี้เดี๋ยวจะมีคำศัพท์นะครับ เกริ่นไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวจะงงนะครับ ผมจะมีคำศัพท์อยู่สองตัว นะ ก็บัญญัติขึ้นมาใช้ในกลุ่มค่อนข้างจะ สองปีแล้วนะครับ มันคือเอ่อตัวย่อนะครับ คือ ซี ที กับ ซี เอฟ ซี ที ย่อมาจาก counter ครับ counter แปลว่าอะไรเอ่อ counter แปลว่าการสวนครับ เหมือนนักมวยสวนทันทีฮะนะครับ คือเข้าทันทีนั่นแหละ ประมาณนั้นกับอีกคำศัพท์หนึ่งคือ ซี เอฟ หรือว่า confirmation นะครับ เป็นการรอ confirm เนาะ การรอ confirm เนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ย อืม ก็แน่นอนว่าที่อื่นเขาก็มีน่าจะมีสอนนะเรื่องการ confirm การ confirm จากอะไรบ้าง การ confirm ใน lower time frame นะ นะพวกอ่า พวก time frame เล็กๆนะรอแท่งกับตัว พี เอ นู่นนั่นนี่อ่ะแล้วแต่เลยครับ ก็จะเป็นสไตล์แล้วแต่คนนะ ฉะนั้นเนี่ยเอ่อในกลุ่มผมก็มีครับในการสอนแต่ว่าตรงนี้เราจะไม่ได้บอกแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเนี่ยจริงๆ ถ้าเรียนกันในอูเนี่ยอูเนี่ยจะบอกไว้แล้วเนาะในช่อง YouTube คุณลองไปไล่หาดูแล้วกัน แต่ส่วนตัวเพราะผมไม่ได้สอนนะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตคร่าวๆแล้วกันทั้งภาพรวมของ Demand Supply ในโซนที่ผมตีไว้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยว อีกครึ่งหนึ่งนะครับ part หลังเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาพรวม นะว่าเรากำลังอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วฝั่งไหนได้เปรียบกว่ากันนะครับ ระหว่างการ buy กับการ sell โอเค เบื้องต้นนะครับ สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้ time frame ตัว เอช หนึ่ง นะครับในการอัปเดตตลาดไว้ให้นะ ก็คุณจะได้เห็นผมตีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเออจริงๆอยากจะบอกคร่าวๆครับว่าแทบกรีดคือผมจริงๆแล้วผมอัดเสร็จแล้ว แต่ดันไม่มีเสียงครับ ผมเลยต้องอัดใหม่อีกรอบหนึ่งแทบกรีดเลยนะฮะอ่ะ ไม่ไม่เป็นไรครับยังไงเดี๋ยวเราด้วยความรวดเร็วนะ อันนี้ผมก็ตีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่คุณเห็นก็นะครับเป็นราคาที่เขาทำ all time high ขึ้นมาเนาะ นะครับทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับจนสะสมราคาจนขึ้นมาสุดเกือบทำ all time high ไปถึง สามพันสองร้อย นะครับ แต่ก็อย่าไว้ใจนะ ถูกต้องไหม อ่าหลายๆคนก็เจ็บตัวมาแล้วนะครับนะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงบัดนี้ถูกไหมขา sell ทั้งหลายนะฮะเออฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่ติดดอยหลุดง่ายครับ ไม่รอนานเลยเนาะอืมไม่เหมือนหุ้น <laughs> เออฉะนั้นเนี่ย รอไม่นานครับคุณก็หลุดดอยเลยเนาะโอเค เบื้องต้นสิ่งที่คุณเห็นนะครับ คุณจะเห็นนะครับ เวลาเขาทำ all time high ไป คุณก็จะเห็นการทำอะไรครับ supply ใหม่ๆเลย ซึ่งเป็น fresh zone ที่ยังไม่ถูกใช้เลยฮะ มีทั้งสองอย่างเลยแต่ว่ามันมีโซนที่ถูกใช้ไปละ นะ ของวันศุกร์นะครับ ที่ผ่านมาเขาถูกใช้ไปแล้ว แล้วเขาก็สร้างใหม่ด้วย คุณจะเห็นผมตีพวกปริมาณของไส้ก็มีด้วยเหมือนกันนะฮะตีเอาไว้ใช้ ผมพยายามจะบีบแคบที่สุดนะฮะเพราะเนื่องจากอะไรครับ ราคาที่มันค่อนข้างรุนแรงนะทำมาจนถึงแบบเป็นไงฮะโซนคุณดูโซน เยอะอยู่นะ ประมาณ หกร้อย จุดนะครับ แต่ละโซนนะค่อนข้างเยอะ นะฉะนั้นผมพยายามจะบีบให้แคบที่สุด บีบแคบมากเดี๋ยวคุณจะไม่ได้เทรดเอางี้ดีกว่านะอ่าฉะนั้นเนี่ยผมตีไว้ช่วงประมาณนี้แล้วกัน ก็ถือว่าไม่ถึงเป็นพันพันจุดแล้วกันเนาะเอาแค่โซนแค่นี้ก็เยอะจนเกินไปแล้วครับ ฉะนั้น เราจะมีทั้งหมดนะครับนะสรุปรวบยอดนะครับจะมี supply zone คือ สี่ โซนนะส่วน demand zone นะครับนะ ใครแล้วจริงผมตีไว้นะที่ผมอัดไว้แล้วไม่มีเสียงนะผมตีไว้แค่อีก สี่ โซนนะแต่นี้ผมอัพให้เพิ่มอีกนะครับเป็นอีก สอง โซนเป็นทั้งหมด หก โซนของ demand zone นะครับก็จะเป็น fresh ค่อนข้างทั้งหมดนะที่ยังไม่ถูกใช้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเอ๊ะคำถามมันจะมีว่า โค้ชคุณตีอย่างเงี้ยคุณใช้ได้จริงเหรอ เอ่อผมอยากจะบอกว่าผมอัปเดตตลาดให้ในกลุ่มมาค่อนข้างนานแล้วครับสักพักใหญ่แล้ว นะครับ ก็ ก็ใช้ได้หมดนะ <laughs> ส่วนมันก็จะเด้งทั้งนั้นนะถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์เหรอ เยอะอยู่ครับ เอาเป็นว่าคุณเอาไปลอง test ดูแล้วกันเนาะ เออเบื้องต้นนะครับผมจะตีไว้ให้เป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่า ช่วงที่คุณจะได้ก่อนเนี่ย เนาะ เรื่องของโซนนะครับที่คุณจะได้เทรดก่อนเนี่ยก็จะเป็นช่วงล่างแต่ราคาตอนเปิดมาผมมองว่าเขาอาจจะดีดขึ้นไปก็ได้ ไปถึงช่วงกลางนะครับช่วงกลางตรงนี้คุณอาจจะได้เทรดตามเทคนิคที่คุณได้เรียนมาในตลาดเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเอ่อผมไม่รู้นะเอ่อ ไอ ซี ที เอส เอ็ม ซี ซี อาร์ ที อะไรต่างๆเนี่ยที่คุณใช้อยู่เผอิญผมต้องขออภัยนิดนึงผมไม่ได้ปรามาสนะครับคือเทคนิคทุกคนใช้ได้หมด นะเพียงแต่ว่าผมไม่ได้ใช้แค่นั้นเอง <laughs> เออเอ้ยได้ยังไงมาอัปเดต demand supply เนี่ยแล้วไม่ได้ใช้เทคนิคนี้ใช่เหรอ ใช่ผมไม่ได้ใช้จริงๆนะฮะ แล้วเวลาผมสอนผมก็ ผมก็ไม่ได้ใช้ demand supply zone นะครับ ผมจะมีเทคนิคเป็นเฉพาะของผมเอง เอ่อ หรือเรียกอย่างคือนอกตำราล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้กล้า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 พูดเพราะว่าผมคิดด้วยตัวผมเองนะฮะ ฉะนั้นก็จะ ไม่มี นะสำหรับ ที่ผมใช้เทคนิคหรือของฝรั่งส่วนมากนะครับ จะจะจะไม่มีนะจริงสาย ไอ ซี ที เอส เอ็ม ซี ซี อาร์ ที ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่แน่นอนว่าเวลาผมอัปเดตตลาดผมจะชอบแจกพวก Demand Supply Zone ให้นักเรียนใช้เพราะมันง่าย นะครับ แล้วก็มันใช้ได้จริงด้วยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ละกันครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยว ชาว YouTube นะครับของ HighEliteFX เนี่ย ใครที่ติดตามอยู่แล้วนะครับอ๋อรบกวนด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆจากพวกเราไม่ว่าจะเป็นอัปเดตตลาดหรือคลิปเทคนิคอะไรต่างๆครับ ไม่ว่าอะไรแล้วแต่ครับ กดนะครับ ติดตามเราไว้เถอะ แล้วขอบพระคุณมากครับ ที่ได้ติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ สั่นไว้นะครับ คุณจะได้ ทราบนะครับว่าเราได้อัพคลิปใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ละคลิปนี่ผมว่าเดือดนะครับนะอัปเดตตลาดเดี๋ยวคุณลองดูครับว่าสไตล์ของผมเป็นยังไงมันใช้ได้ไหมนะแล้วก็ใช้ได้ไม่ได้ยังไงครับ ผมน้อมรับหมดครับมามาคอมเมนต์ผมได้มานะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามมาไล่ดูแล้วกันเนาะว่ายังไงตอบยังไงใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคคร่าวๆสรุปไว้ให้ก่อนนะครับ ก็โซนหลายๆโซนจะดูเนี่ยดูเหมือนแคบ แต่จริงๆข้างในมีระยะพอสมควรคือ ห้าหกร้อย จุดนะผมพยายามทำให้มันแคบที่สุดเท่าที่แคบได้นะครับ แต่จะมีเรื่องของตัว demand zone ที่จะมีแคบหน่อยคือช่วงนี้ เนาะ ส่วนนอกนั้นก็จะมีกว้างบ้าง แคบบ้างสลับกันไปครับ ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องรอคืออะไรเวลากราฟเขาขึ้นมาครับ แน่นอนว่าช่วงตรงกลางเนี่ยถ้าใครไปเรียนศาสตร์ไหนก็ตามอาจจะมีการที่เขาเด้งก็ได้ นะ แต่ ผมไม่อยากให้คุณไปเทรดช่วงประมาณนั้น เพราะอะไรเปรียบเหมือนคุณอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับของการชักกระเยอะ เดี๋ยวคุณจะเจ็บตัวนะครับ สู้คุณรอช่วงล่างดีกว่า ถ้าราคาเอาขึ้นไป ผมเชื่อว่าขึ้นไปอาจจะโดนตบลงมาครับ แล้วคุณจะได้เทรดช่วงของ demand zone สองโซนแรกก่อน ดีไม่ดีเขาสร้างเพิ่มอีก แต่คุณรอตรงนี้ดีกว่า ราคามันถูกนะครับ แล้วคุณก็ไปรอราคาช่วงข้างบนนะ คุณจะได้ราคาดีกว่านะครับอย่าไปเล่นช่วงกลางเลยครับ เดี๋ยวคุณจะเจ็บตัว โอเคไหมฉะนั้นสองโซนแรกครับ คุณจะได้เทรดก่อน อ่าผมเชื่อว่าคุณได้เทรดก่อน แต่ถ้าเกิดเขาวิ่งแรงมากอ่าคุณอาจจะได้เทรดช่วงนี้ก่อน โอเคไหมฉะนั้นฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งหมด demand zone นะครับ จะมีสี่โซน นะแล้วก็จะมี อ่าไม่ใช่ supply zone จะมีข้างบนอยู่สี่โซน ข้างล่างจะมีหกโซนของ demand zone โอเคนะครับ ส่วนแน่นอนว่าการที่ใครจะเข้าเลยนู่นนั่นนี่ สิ่งที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าคุณมั่นใจคุณ ขี้เกียจรอนาน ถ้าเขาขึ้นมาเลยหรือเขาลงมาเลย คุณอาจจะเข้าด้วย ซี ที หรือ Counter ก็ได้ครับนะหรือ ช่วงนี้เหมือนกันครับ คุณอาจจะ สับไปเลยก็ได้ครับ สับมันเลยก็ได้ครับ แต่ Money Management ให้ดีนะครับ คำนวณครับว่าคุณเข้ากี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่ครับ อย่าพยายามอย่า over trade นะครับ เราไม่สอนให้ over trade นะ โอเคไหม ฉะนั้นสิ่งที่คุณรอก็รอเป็นประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณกลัว คุณรอเข้าครับ ช่วงโซนแบบนั้นผมตีไว้สองโซนผมผมตีไว้สองเส้นถูกไหมมันเป็นโซนนี่นะโซนบนครับ คุณก็จะปลอดภัยมากกว่า เพราะระยะวิ่งมันไกล แต่แน่นอนถ้าเกิดใครไม่กลัวครับ คุณอาจจะได้และเก็บตังค์ไปก่อน แต่ถ้าเกิดคุณเน้นความชัวร์ปลอดภัย คุณก็รอไปถึงบนครับ แล้วคุณก็ค่อยเข้า จะแบบ ซี ที Counter ก็ได้ครับ เหมือนเดิมก็ได้ เหมือนเดิมก็ได้นะฮะ แบบนี้ ก็ได้ หรือคุณจะใช้หลักการ confirmation หรือ ซี เอฟ แล้วแต่ คือรอ confirm ครับใน lower time frame ก็ได้ time frame เล็กก็ได้ เป็นประมาณนี้ครับ ไม่ว่าจะไปทางไหนคุณทำเหมือนกัน เวลาผมอัปเดตตลาดให้นักเรียนก็จะเป็นประมาณสไตล์นี้แหละครับ แล้วนักเรียนก็ไปรอเข้ากันเอง ไป manage กันเอง เพราะเราสอนให้คนเทรดเป็นครับ นี่เข้าสู่สโลแกนนะครับ ของกลุ่มเรานะครับ กลุ่มเราจะไม่ค่อยเน้นให้ตาม นะ จะไม่จะเน้นสอนให้เป็นนะครับ เอาจริงๆคือ เอ่อ ผมมีหน้าที่อัปเดตให้คร่าวๆนะครับ สอนให้ทุกคนดูว่าผมตีอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้ แล้วคุณก็ไปรอเข้าครับ ตามที่คุณได้เรียน โอเค จบนะครับ ประมาณโซนนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณดูคร่าวๆนะ เรื่องของราคาไว้นะ เพราะผมตีไว้ให้นะ คุณจะเห็นราคาที่ปรากฏอยู่ อ่า แล้วคุณก็ไปพอสนะครับ ไปดูนะครับว่าเป็นยังไง ราคาอยู่ตรงไหน แล้วคุณไปรอ จดไว้ อ่ะ มาถึง demand zone บ้าง อ่ะ ผมจะย่อไปเห็น time frame บ้าง อ่ะ คุณจะเห็นราคาที่ผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว คุณจะเห็นไว้ ผมขยายไว้ให้ อ่ะ คุณดูไว้นะครับ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไป part หลังละ อ่ะ part แรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ ประมาณสิบ สิบ สิบเอ็ดนาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป part หลังกันเลยครับ ผมจะเปลี่ยนไป higher time frame นะครับ จะไปที่ day แล้วกันเนาะ day สิ่งที่คุณเห็นนะครับ คุณก็จะเห็นปริมาณที่มันรู้สึกว่ายังไงฮะ มันเหมือนแบบ โอ้ยมันจะเทลงมา มันจะเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วอะไรเนี่ยสำหรับตัวผมเองมันไว้ใจไม่ได้ครับเอาจริงๆนะทำไมผมถึงคิดเช่นนั้นครับ ดู day ครับ คุณดู day ก่อนหน้านี้เป็นไง แล้วคุณดู day ครับ เพิ่งจะลงมาสองแท่ง แล้วผมยังบอกอะไรไม่ได้ครับ การันตีไม่ได้ ต่อให้เขาเทมันเหมือนแท่งแดงเนี่ย โอ้ยมันเหมือนเยอะจริงๆครับ หมื่นจุด แต่ในความเป็นจริงไงคุณดูอดีตที่ผ่านมาครับเขาขึ้นสักขนาดนี้ครับ เดย์แค่ลงมาแค่นี้ผมยังมองว่ามันยังเป็นเรื่องของการพักตัวซะด้วยซ้ำโอ้มันใช่เหรอทำไมเป็นอย่างนี้เหรอโอ้แต่สำนักหลายที่เขาพูดว่ามันต้องแบบจะลงแล้วมันนู่นนั่นนี่ ผมอยากจะบอกตอนนี้ครับภาวะของทองคำมันก็ไม่ปกติด้วย คุณเห็นใช่ไหมล่ะ ตายกันมากี่รอบแล้วอ่ะสายตบอ่ะ นะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจากไอคนที่เหงื่อแตกที่ติดดอยอยู่เป็นไงฮะหลุดดอยหลุดดอยหลุดดอยสำหรับคนที่ถือพวกทองแท่งนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เทรด Forex ผมไม่แนะนำนะ ที่คุณจะต้องถือติดเป็นหมื่นๆขนาดนั้นนะครับคุณอย่าเลยคุณอย่าเทรดดีกว่าจะเป็นอย่างนั้นฮะมันทรมานนะฮะ นะและ เอส แอล กว้างๆปล่อยลากอย่าครับไม่เอาครับมันไม่คุ้ม นั้นนะครับภาพรวมนะครับของ Day ผมยังมองว่ายังคงชันนะครับและยังมีปริมาณการซื้อค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับอ๋อแล้วก็อยากแนะนำไม่ถือเป็นการสอนแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าประสบการณ์เล็กน้อยผมสิบหกปีนะเล็กน้อยแต่อีกสี่ปีผมเกือบ สองทศวรรษนะ <laughs> มันดูน้อยไปไหมสิบหกปีอ่ะเออจริงๆมันก็มีคนเก่งๆกว่าผมเยอะนะมีคนที่ประสบการณ์สูงๆก็เยอะกว่าผมนะเออเอาเป็นว่าผมเป็นผู้น้อยแล้วกันเนาะก็เอาเป็นว่าผมผมแนะนำแล้วกันนะถึงไม่สอนดีกว่าแนะนำแล้วกันเกร็ดเล็กคร่าวๆครับหลายคนอาจจะ ไม่รู้เคยได้ยินเนาะมกโมเมนตัมนะแต่ว่าโมเมนตัมของสไตล์ผมอาจจะแบบ ไม่รู้ว่าเรียกว่าไก่กาอาราเล่ดีเปล่าเนาะเพราะว่าผมผมก็สอนนักเรียนอย่างเงี้ยแหละผมสอนการดูง่ายๆของโมเมนตัมครับไม่รู้ว่าคุณเรียนตรงไหนนะเพราะผมก็ไม่ได้ไปเรียนนะ โมเมนตัมของผมดูไม่ยากครับแล้วผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดสไตล์ของผมเวลาในการดูนะครับก็ถือว่าเป็นเกร็ดให้พวกคุณไปละกันเนาะถือว่า ถ้าใครว้าวก็ดีใจด้วยครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ว้าวใครนู่นนั่นนี่ก็ไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ อ่ะ ผมจะดูแท่งเทียน สีไหนเยอะกว่ากันจบ อ่ะ เด็กก็ตอบได้เนอะถูกไหมเด็กประถมเด็กมัธยมตอบได้หมดนะว่าสีไหนมากที่สุด นั้นครับผมก็ดูอย่างนี้แหละครับ ถามว่ามันใช้ได้กี่ time ใช้ได้หมดอะทุก time frame ผมก็อย่างเงี้ยคุณดูคือผมดูอย่างเงี้ยแหละง่ายๆครับ มันก็บอกแล้วครับว่าเออตรงไหนมันมากกว่ากันแค่นั้นแหละ ผมไม่ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องยากครับผมเน้นความง่าย <laughs> วิธีการสอนผมก็จะดูนอกคอกดูนอกตำรานิดนึง ไม่ไม่นิดอะค่อนข้างเยอะเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ค่อยอิงตำรามากเท่าไหร่นะฮะผมจะอิงตามกราฟ นะกราฟเปรียบเหมือนอะไรครับ ตลาดเปรียบเหมือนอะไรตลาดหรือกราฟนะครับเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนทะเลครับ ทะเลมันคือธรรมชาติ มันไม่มีอะไรบ่งบอกร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แท่งเทียนก็ไม่เท่ากันทุกวัน ถูกไหมไส้เส้ยแต่ละอันนี้ก็ไม่เท่ากันแถมมีแกลบอีก ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเหมือนทะเลครับ ดูครับว่าวันนี้ทะเลเป็นยังไงมีคลื่นลมแรงไหม อ่า เรือเล็กออกจากฝั่งได้หรือเปล่าเพราะออกไม่ได้อยู่ในฝั่งครับอย่าไปอย่าไปสวนกระแสเดี๋ยวเรือจะล่มอับปางเพราะฉะนั้น วิธีการสอนผมจะเป็นสไตล์แบบนี้แล้ววิธีการเทรดผมก็สไตล์แบบนี้ เน้นความง่ายไว้ก่อนครับ อ่ะต่อมาครับผม เดี๋ยว day จบแล้วเนาะก็คือสภาวะของมันเนี่ยผมยังมองว่ามันยังอยู่ในโซนของช่วงของการพักตัวอยู่จะเทจะอะไรก็ตามอ่ะสิ่งที่ผมอยากจะเติมให้นะครับแนะนำเพิ่มเติม เวลาเขาอยากจะลงมาเนี่ย ผมไม่เปลี่ยนเป็นหนึ่งแล้วนะผมให้คุณ day ดู day ก็ได้เพราะอะไรทุก ที เอฟ มี demand supply หมด คุณจะเห็น demand เต็มไปหมดเลยถ้าเขาคิดถ้าใครคิดว่าจะลงมาแบบแรงๆอะไร อย่าเพิ่ง ดู demand zone ที่เขายังไม่ถูกใช้ก่อนคือ fresh zone เยอะแยะไปหมดเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยง่ายมากครับเพียบเลย ฉะนั้นเขาลงมาเขาต้องเจออะไรครับ กำแพงก่อนครับเต็มไปหมดเลย ซึ่งยากมากครับที่เขาจะลงมาจนสุดแล้วแรงๆขนาดนั้นได้ครับภาวะมันต้องแบบโอ้ยโลกาวินาศต่อให้โลกาวินาศแค่ไหนก็ไม่ขนาดนั้นครับคุณเชื่อผมเถอะ demand เต็มเลย นะครับฉะนั้น เรื่องปริมาณต่างๆเนี่ยยังชันอยู่เลยกราฟ ผมเปลี่ยน time frame เป็น week คุณเห็นอะไรไหม อ่ะโมเมนตัม อะไรมากกว่ากัน ฮะอาจจะมีคนกระซิบเฮ้ย เขียวมากกว่าเขียวมากกว่า ก็ใช่สิเขียวมันมากกว่า ถูกไหม เด็กยังรู้เลยถูกต้องไหมล่ะไม่จำเป็นที่เราต้องนี้ครับถ้าผมเปลี่ยนเป็นมันนี่คุณดูวีคครับ แท่งเดียวครับนอกนั้นคุณดูดิเขียวบานเลย เป็นแผงเลยครับ พอผมเปลี่ยนมัน คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นมันไหม ขึ้นมากี่เดือนครับคุณดูแล้วพัก กี่เดือน พักแค่สองเดือนเองแล้วขึ้นต่ออีกสามเดือน และนี่ครับ เพิ่งขึ้นเดือนใหม่คือเมษาและนี่เพิ่งต้นเมษายังไม่กลางเดือนเลยยังไม่สงกรานต์เลย เท่ากับว่าอะไรตอนนี้เป็นแดงจริงอะไรคนบอกว่าเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงลงมา ของคำถามครับ มันลงมาแล้วมันดีดกับทิ้งไส้แล้วขึ้นเป็นเขียวได้ไหม ที่บางคนบอกได้ได้สิได้ ถูกต้อง เพราะอะไร มันยังไม่จบเดือน อ่ามันเหมือนแบบยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพ ถูกไหมคุณเคยได้ยินใช่ไหมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าเพิ่งนับครับตอนนี้ มันก็เหมือนคุณไปเทรด day อ่ะคุณเทรดอยู่ใน day อ่ะ buy sell buy sell อยู่อย่างเงี้ย คุณอาจจะเห็นใช่ไหมตอนเช้าเขาทำอะไรแท่งเขียว คนจะตกใจโอ้ยจะทำ all time high แล้วผลปรากฏว่าไงครับ ตกเย็นหรือกลางวันหรือช่วงของอะไรครับ ยุโรปกลับกลายว่าเปลี่ยนเป็นแดงแทนสุดท้ายเข้า ยู เอส ไงตบเป็นแดง แต่เขาก็ยังทิ้งไส้ไว้อยู่ คือยังมีปริมาณการซื้ออยู่แสดงว่าอะไร การซื้อยังไม่หมดยังมีแรงซื้อเข้ามาอยู่ แม้แรงขายจะเทมาแรงก็แล้วแต่นะนี่คือสิ่งที่คุณเห็น ฉะนั้นมันมันยังมันยังบอกไม่ได้ครับ คุณต้องรอประมาณสักไปประมาณผมเชื่ออะไรประมาณสักกลางๆ เพราะอะไรรู้ไหมแค่วันสองวันสามารถลูดเป็นเขียวได้นะหรือลูดเป็นไส้ได้นะครับอ่าเพราะอะไรวันหนึ่งวิ่งหมื่นจุดได้นี่ไง day ปริมาณแท่งวิ่งเป็นหมื่นจุดได้ นับภาษาอะไรกับมันครับสองหรือสามวันอาจจะตีกลับเป็นเขียวแล้วทำ all time high ก็ได้อ่ะนี่สิ่งที่ผมเติมให้ หวังว่าจะได้การอัปเดตตลาดจากผมนะครับได้โซนในการเทรดนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ในสิ่งที่ผมแนะนำไปให้นะอย่าเรียกว่าผมสอนดีกว่าเนอะผมเรียกว่าผมแนะนำแล้วกันนะเป็นสไตล์ของผมเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครยังไม่กดติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อัปเดตของผมคลิปแรกของผมนะครับ ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆจากเราไม่ว่าจะเป็นคลิปอัปเดตตลาดคลิปเทคนิคต่างๆนะครับ ที่เราได้อัพเข้ามาให้ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับทุกสัปดาห์นะจะพยายามมาอัปเดตให้ขั้นต่ำประมาณสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะแต่จะมีผมกับอูนะครับ จะมาอัปเดตให้นะก็คุณอาจจะได้เจออัปเดตแบบสองสไตล์เลยก็คือมีผมและอูนะครับ หรืออาจจะเจอผมหรืออูสักสัปดาห์ในสัปดาห์หนึ่ง แต่ว่าเราจะพยายามจะมีให้แล้วกันทุกสัปดาห์นะฮะแล้วก็เทคนิคนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มมีปล่อยมาให้นะครับ ว่าเทคนิคเออมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเริ่มปล่อยจริงๆละเพราะว่ากักไว้เยอะฮะไม่ได้ปล่อย เพราะว่าเทคนิคส่วนมากผมต้องขออภัยด้วยครับ มันผมสอนแค่เฉพาะในกลุ่มจริงๆฮะแล้วก็เทคนิคของผมก็มันไม่ได้มีเผยแพร่ทั่วไปถ้าจะเรียกตรงๆคือนอกตำราล้านเปอร์เซ็นต์กากาพูดครับเพราะว่าคิดเองหมดนะครับ จะไม่มีใช้โครงสร้างอะไรของของของใครที่เป็นตำราฝรั่งอะไรทั้งสิ้นนะจะเป็นของตัวเองครับนะถ้าเป็นนักเรียนจะรู้ดีครับในกลุ่มว่าผมสอนเป็นประมาณไหน แต่เวลาผมอัปเดตตลาดผมจะใช้ demand supply zone ตลกไหมเออแต่มันใช้ได้เหมือนกันแล้วมันง่ายไงอืมเอาเป็นว่าผมก็ทำได้ทั้งสองอย่างแหละว่าให้นักเรียนหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เสพใน YouTube อยู่แล้วนะครับ คุณก็คุณก็ใช้ demand supply ตามนี้ไปละกันนะ เพราะว่าความรู้ที่อู๋ทำให้เขาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวมีของผมเข้าไปอีก เดี๋ยวคุณจะได้เรียนครับว่าเทคนิคนอกตำราสำหรับสไตล์ผมมันเป็นยังไง นะอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับ ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามช่องเราได้นะครับ HighEliteFX นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับอ๋อแล้วก็ตอนนี้หนังสือเทรดของพวกเรา เปิดวางขายเรียบร้อยแล้วครับนะครับ ตอนนี้ไม่ต้อง pre-order อีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเปิด pre แต่ว่าไม่ได้โฆษณาผ่านทางช่องเลยนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเปิดให้เฉพาะนักเรียนจองกันในกลุ่มก่อนนะครับ ก็ยอดจองเป็นร้อยเล่มเหมือนกันครับ ก็ตอนนี้ก็ส่งให้ทุกคนหมดได้แล้วครับนะครับ หนังสือเล่มนี้ถือว่าเป็นหนังสือสำหรับทองคำโดยเฉพาะขออนุญาตนะครับอ่า tie-in นิดนึงนะฮะ หนังสือเป็นหนังสือเล่มแรกด้วยนะครับ น่าจะในวงการที่เป็นโค้ชสองคนเขียน นะครับ แล้วเขียนคนละสไตล์ด้วย จะ part แรกจะเป็นของโค้ชอู part ที่สองจะเป็นของโค้ชก้องคือผมเองนะครับ คนละสไตล์ครับ แต่ว่าคุ้มค่ามากครับ ถ้าคุณได้จับจองไปนะครับ แล้วก็เล่มหนึ่งก็ไม่ได้แพงเลยครับ ผมบอกเลย นะแบบ ผมว่ามันถูกอ่ะ อ๋อ แล้วก็บวกรวมกับ อีบุ๊กของอูอีก สามสิบ หน้าด้วยนะครับ นะครับ ในรวมเลยครับ จะมีเล่มที่คุณได้ อ่า เป็นหนังสือนะครับ เล่มที่คุณได้จับได้เลยครับ สามารถเปิดได้เลยนะครับ เป็นหนังสือ แล้วก็จะมีส่วนที่บวกรวมไปคือตัว อีบุ๊กนะครับ ของ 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 ของอูอีก สามสิบ หน้า เพื่อเสริมเข้าไปให้แน่นให้คมกว่าเดิมนะฮะ ตรงนี้คุณสั่งซื้อปุ๊บ คุณก็จะได้ไปเลยครับ ทั้งหมดเลยทั้งสองอย่าง อ่า สองไว้ครับ แล้วก็คุณจะได้เทคนิคที่ ขอกระซิบนิดนึงว่าเทคนิคนอกตำราจากผมด้วย นะ ต้องบอกว่าผมใส่ไว้เยอะเลยแหละในนั้นนะ แล้วคุณจะแบบ เอ้ย มันมีอย่างนี้ได้เหรอ เทคนิคมัน มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ อะไรเงี้ย ง่ายสั้นกระชับ นะ ใช้ได้จริงครับ นะ ได้ตังค์ด้วยนะฮะ เปิดโลกครับ ถ้าใครได้จับจองหนังสือเล่มนี้มาครอบครองนะครับ คุณน่าจะเปิดโลกพอสมควรนะฮะ อ่า เหมือนอย่างนี้นะครับ คือจากมือใหม่ครับ สู่เซียนทองนะฮะ <laughs> อ่า ลองดูครับผม เดี๋ยวยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากหนังสือของเราด้วยครับผม หนังสือชื่อ Trade Setup ครับ โอเคครับ โชคดีในการเทรดทุกคนครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ